เปิดเป็นหรือเปล่า
เนี่ยว่าแล้ว ดูว่าเปิดแล้วแม่งล็อกล็อก เช็คไม่เช็คกันล็อก
อ๋อ ล็อก เออหนูตกใจหนูตกใจ
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God wants you better.
Hi Hello วันนี้นะคะเรามาพบกับช่องพาเมียเที่ยววันนี้นะคะ มาโดยติวเตอร์เองเจ้าของช่อง เจ้าของช่องที่แท้จริงก็คือติวเตอร์นี่แหละค่ะไม่ใช่พี่ดุ๊กนะคะ คือเรื่องของเรื่องเราจะทำการเซอร์ไพรส์วันเกิดผู้ชายด้วยการซื้อรถจ้าพี่น้องก็ตอนนี้ก่อนอื่นเราก็ต้องมา เบิกตังค์ก่อนนะคะ เบิกตังค์ก่อนแป๊บนึงเราถึงจะไปซื้อได้นะคะบอหนูมาหาพี่น้อง คุณนะ ตอนนี้เราก็กำลังมา เบิกตังค์นะคะรอแป๊บนึง
Two thousand years later.
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจาก เอ่อที่ทำงานนะคะกำลังจะออกจากโรงงานนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเว็บไปทำสัญญานะคะทำสัญญากับไฟแนนซ์นะคะที่ร้านเวสป้าจังหวัดชัยภูมินะคะ ก็ตอนนี้เรากำลังออกมาเป็นเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาศูนย์ศูนย์ น นะคะ เราได้ทำการนัดกับ พี่เซลล์แล้วก็เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกันว่า จะวางดาวเท่าไหร่ส่งยังไงเนาะแล้วก็ส่วนเรื่องสีเรื่องรถเรื่องรุ่นคือได้ทำการ จองไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้ เดี๋ยวนี้เราไปดูตัวจริงของจริงกันว่าจะสวยงามแค่ไหน บอกก่อนเลยว่าเราวางแผนกันที่จะซื้อ รถ ยี่ห้อนี้ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ เราได้ไปทำการพูดคุยตกลงกันกับพี่ดุ๊กแล้วว่า เราจะต้องมีรถประจำบ้าน รถที่ถูกกฎหมาย รถที่ ฉันขี่ได้ ฉันขับได้ สามารถใช้จ่ายไปขึ้นเวรไปตลาดไป นู่นนี่นั่นได้โดยที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ต้องกลัว ตำรวจเรียกอะไรอย่างนี้เนาะ เออ ประมาณนั้น ก็เลยกะว่า วางแผนแล้วแหละ มาระยะหนึ่งน่าจะเป็นปีแล้วนะ ที่จะอยากได้รถยี่ห้อนี้ แล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่จะต้องออกสักที เป็นหนี้อีกก้อนหนึ่งก็ไม่เป็นไร เขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มีหนี้ก็มีกำลังใจในการทำงานเนาะพวกเราเนาะแต่ก็ไม่สนับสนุนให้ทุกคนเป็นหนี้เนาะมีเงินสดก็ซื้อสดเลยจะดีกว่าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวไปคุยกันกับทางร้านนะคะว่าเราจะทำการดาวเท่าไหร่แล้วก็จ่ายงวดละเท่าไหร่นะคะแล้วก็ เออเป็นชื่อของใคร แต่ติวคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเดาถูกแหละว่าน่าจะเป็นชื่อของติวเตอร์เองเพราะทุกอย่างเป็นชื่อของดิฉันหมดค่ะ ทั้งทั้งอะไรนะเงินสดไม่เงินสดก็เป็นชื่อของดิฉันหมดนะคะ โอ๊ยมือบังกล้องไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปตัดอ่าโอเค โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันแล้วก็จะมีผู้ช่วยนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นพี่ชายสุดที่รักที่ จะไปคอย cover ไปคอยตัวแทนของพี่ดุ๊กแล้วกันเนาะ ในการไปซื้อครั้งนี้ ก็อาศัยว่าคลิปนี้ถ้าออกไปแล้ว น่าจะออกหลังจากที่เซอร์ไพรส์จริงๆก็คือไม่น่าจะออก ในช่วงที่ ยังไม่ได้ไปเขาเรียกอะไรยังเซอร์ไพรส์ไม่เสร็จอ่ะเออความแตกก่อนอะไรอย่างงี้ แต่น่าจะติวคิดว่าแผนการครั้งนี้ติวน่าจะทำสำเร็จ นะคะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องพาเมียเที่ยวด้วยนะคะวันนี้เจ้าของช่องมาเองนะครับวันนี้เจ้าของช่องมาเองครับเดี๋ยวไปดูกันว่ารถที่เราจะไป จองไปออกนั้นจะสวยจะงามแค่ไหนแล้วเจอกันที่ร้านนะคะ โอเคค่ะตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านเวสป้าแล้วนะคะตอนนี้เราทำการจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าร้านเรามันกลับกล้องยังไงอะ อ๋อกลับไม่ได้ อ๋อมันกลับไม่ได้เหรอโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะทำการลงไปปฏิบัติการภารกิจ อันน่าตื่นเต้นในครั้งนี้ เชิญชมเชิญรับฟังณบัดนี้ค่ะ
มาทำอะไรนะ มาทำอะไรนะ
มาเป็นหนี้ก้อนใหญ่
นี่ ไฟแนนซ์เจ้าเก่าเจ้าเดิม สามคันแล้ว หลอกขายเรานะคนนี้
ตัว ตัวบตัวก่อนเกิดนี่
ดูหน้าไว้นะครับ
มา มาเก่ง
ไปดูรถกัน ขอดูรถหน่อยนะครับ นี่จะเป็นคันนี้ แผนการนั้นเลวร้าย นี่เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องนะครับว่าเราจะซื้อรถ
ตื่นเต้น
ไหนขอดูขอดูพวกนี้เลยขอดูหน่อย
อะไรนะคะ
ขอดูหน่อย
จะมาขอไฟแนนซ์ครับ มาขอไฟแนนซ์ครับ
เคสยังไม่ผ่านเลย เคสยังไม่ผ่านเลย
เลิกดีครับออกรถเซอร์ไพรส์ผัว ฝนตกชิบหาย
แถมแว่นแล้วก็ เลิกดีฝนตก
ดิเหี้ยฝนตกแม่ง
วันพระ
ดูดิ
วันพระ
เหี้ยกูนึกว่าพายุเข้า
โอนเงินปุ๊บเท่านั้นแหละ
นึกว่าฟ้ารั่ว
เออ
โอ้โห พายุเข้าครับ <laughs> เลิกดี
มา โอนเงินปุ๊บพายุเข้าเลย แต่วันนี้ก็ยังถือเป็นฤกษ์ดีของเราอยู่นะคะเพราะเราถือว่าวันพระใหญ่ ในการออกรถครั้งนี้
เอาพวงมาลัยมา
นะ ตะเล วันว่าไฟแนนซ์ผ่านนะคะเรียบร้อยมาประมาณสองชั่วโมงแล้วไม่ได้อะไรเลยนอกจากลายเซ็น
ได้นี่ได้นี่ได้นี่
นี่ครับดูหน้าไว้ครับดูหน้าไว้ ดูหน้าไว้
เว็บป้าเท่านั้น
<laughs>
ญาติขอกลับบ้านนะลูกนะเดี๋ยวแม่มารับนะคะกลับบ้านนะลูกนะ กลับบ้านกลับบ้านเรานะคะ สิ่งที่เขาแถมก็คือหมวกกันน็อกแล้วก็แว่นตาต่อป้ายทะเบียนแล้วก็ อะไรอีกแพ็กเกจ
สีอะไรเนี่ย
ส่วน นะ
สีอะไร
สีเขียว รถจะสีสีเขียวสีชาเขียว
สีเขียวทหาร
สีเขียวนะ วันนี้ก็แอบจอดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวจะมารับน้องจริงๆขนกลับบ้านจริงๆน่าจะไม่วันอาทิตย์ก็วันจันทร์ที่ยี่สิบนะคะก็มาแบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์วันนี้ที่ไฟแนนซ์ใจดีมากก็อาจจะมีติดขัดนิดหน่อยเรื่องลายเซ็นแกก็ให้ผ่านเนาะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักทุกคนพนักงานน่ารักทุกคนนะคะก็คือเลือกแล้วแหละว่าต้องเป็นสีนี้ อย่างน้อยก็เอาไว้ขี่ไปขึ้นเวรได้ขี่ไปทำงานได้แต่ไม่รู้
สีอะไรสีอะไร
สี สี สีเขียวเหนียวซับ
กูยังชอบเลยสีเขียว
Okay.
เป็นของขวัญชิ้นใหญ่อีกชิ้นหนึ่งของปีนี้ของพี่ดุกนะดิวตั้งใจให้ยังไงก็ดูแลรักษาดีๆเหมือนที่ดูแลรักษาดิวและลูกมาตลอดนะครั
เอาไว้ไปรับเด็กรับเมียน้อย
บ
แผนการชั่วร้ายของเราเสร็จแล้วครับ
เย่เย่เย่ต่อไปวันที่เราจะไปเอารถออกมาจอดบ้านคุณอ้วนบ้านบักออฟผีบ้า เพราะฉะนั้นวันนี้เอ้ยวันนั้นน่ะเราจะต้องเตรียมกันอีก
วันที่เท่าไหร่
น่าจะไม่วันจันทร์ก็วันเสาร์เสาร์ที่จะถึงนี้
วันที่
วันที่สิบแปด
ฮะ
สิบเก้าวันเป็นวันอาทิตย์ไงเขาไม่เปิดศูนย์นะ ถ้าเราไปจอดเราต้องไปจอดบ้านของออฟก่อนฝากเขาไว้ แล้วก็วันเซอร์ไพรส์วันเกิดก็ที่ยี่สิบสี่ พอดีพี่ต่อก็จะเป็นคนจัดการไปขี่มาเซอร์ไพรส์เองอีกต่างหากเพราะว่าฉันคงขี่ไม่เป็นหรอกเธอว่าฉันขี่ได้ไหม
สภาพ
แล้วก็ขอบคุณพี่ต่อนะคะที่เป็นธุระในเบื้องต้นเดี๋ยวไปค่อยไปรอติดตามต่อไปว่า อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือจะเป็นยังไง วันนี้ก็ชื่นฉ่ำกันไป
ฝนแม่งกระตกไอชิบหาย
ฝนตกเพื่อแสดงความยินดีเลิกดียามดีมีชื่นใจเย็นฉ่ำ
เดี๋ยว
อันนี้ก็มาส่งแกกลับบ้านนะไม่รู้แกก็ขับรถเวสป้าแกกลับบ้านต่อ
เฮียแต่ฝนตกด้วยกู เดี๋ยวไปดูวันไปรับรถครับ โอเคครับนี่ก็มาพบกับช่องพาเมียเที่ยววันนี้เราก็ได้ ทำการไปเอารถvespaออกจากศูนย์แล้วแต่ของไม่รู้เรื่องนะผมเซอร์ไพรส์ กับเมียมัน แผนชั่วร้ายของเรานี่ผมก็เข้าเข้าบ้านละเทเด โอ้มาเก็บไว้ในห้องลับแล้วเต็มบ้านกูแล้วใช่ไหมไม่รู้อะไรเป็นอะไร ไว้เซอร์ไพรส์มัน ตอนมันเกิดอีกที
Two thousand years later.
Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday
โยโยโย
เลขสองเลขหนึ่งเลขหนึ่ง
อันนี้ไปให้ผมดู
ไปให้พี่นนท์ก่อนพี่นนท์ก่อน
เอาแข่งให้ลูก
อันเดียวเหรอ
อันเดียวอันเดียว
เย้
บอกพร้อมกันเลยเจ้าปะเนี่ย
เออ เออละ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 ทำดีทำดี
ยกอย่าเล่นใหญ่มันไม่มีของขวัญหรอกพอ
จะ โอเค
เอาเนี่ยสตาร์ทรถให้มันดิ
โอ้โอ้สตาร์ทรถไปก่อนเนาะ เออ พี่นุ่นของมึงเนี่ย
ไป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 รถไป
ของกูใช่ไหม
กูไม่อยากได้สีนี้ กูไม่อยากได้สีนี้
ไปไป
กูไม่อยากได้สีนี้
ต้องทำใจละ
กูอยากได้สีนี้
เด็กๆทำอะไรกัน อยู่ห้องกูอยู่ห้องกู
อ๋อจอดไว้ตรงนี้เอง ไหนอะ ห้องน้ำในห้องน้ำไป
เอาเสื้อกูไปไหนวะ
เนี่ย
ไม่กูจะเอาเสื้อให้มึงเนี่ย เอาของขวัญ ของขวัญ ของขวัญกูสั่งมาให้ไม่ใช่อะไรหรอก กูสั่งมาใส่เองแล้วกูสั่งเขาส่งมาผิดไซส์กูก็เลยให้มึง เฮ้ย กู เอาให้มึงเลยนะ
เปิดเป็นหรือ
เนี่ยว่าแล้ว
เฮ้ย
กูมาเปิดแล้วแม่งล็อกล็อก เช็คมาเช็คกันล็อก
ไปดูเอาเสื้อเอาเสื้อ
เอาเปิดดิ
ปามาไปมา
อ๋อล็อก เออหนูตกใจหนูตกใจ
เออ รถของเขาอ่ะ
ไม่รถที่รถที่รถคันนู้นจักรยาน
อะไร อะไร
จักรยาน
อะไร
จักรยาน ไอ้เหี้ย
บอกโอทีเลยอ่ะ ตาบอกโอทีเลยอ่ะ
แลบลิ้นแลบลิ้นนะ
พี่โดกเอาออกมาเองเด้อเอาออกมาเอง
เออ กูเข็นไปเก็บเลย
เนี่ย
ไหนลองดิลองดิ ไหนลองดิ
อ๋อเฮ้ย เรื่องเสียอะไรเนี่ย
ไอ้เหี้ย
Okay.
ไห้ไห้เสย มีตังผ่อน
โอ้ โอ้ยหลานร้องหลานร้อง
หลานน้องละ
ว้าย
รู้สึกไงบ้างคะถาม แล้วยังไง
จุกเมียดิจุกเมียดิ
ฮะ
ปวดคุย
เดี๋ยวติดเหลืองกูว่า
ไหนเราพูดว่าอะไร
จ้ะ
หลังจากเราอะไรอีกหลังจากเราอะไรอีก ฮะ เอาถ่ายคลิป
ภารกิจเราเสร็จแล้ว
เหมือนเขาจะรู้อะนะเหมือนเขาจะรู้
ไอ้สัตว์ อึดอัดชิบหายแม่ง
รู้รู้เออจะรู้อยู่ครึ่งหนึ่ง
เขาจะรู้อะนะ
มาจอดอยู่บ้านกูสองอาทิตย์แล้วเนี่ย
เออ
จอดในห้องเสื้อผ้ากูด้วย
เออไปเอา
เหม็นยิบหาย
ไปไปดูดิมันจะออกยังไงดูดิมันจะออกยังไง
ออกไป
เอาออกมาพี่บอลช่วยมันหน่อย
อ่ะทีนี้มึงจะออกไง
เรียบร้อย
เฮ้ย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 
ตายเบิดอ่ะ
นุ่นกำกุมความลับไว้แบบ กลัวพี่ติวแบบ
ความลับแตก
เออ
บอ
หางบอนแล้วมันความแล้ว
เขียนลงมาดิ อี
ดู
สักพักคว่ำไอ้เหี้ย เคเมคันคันไปนะ เคเมคันคันไปนะ
ไป แม่งเกี่ยวกับหญ้าเข้ากับหญ้าต้นไม้อึมเลยมึง
เพื่อนนะ เอ้าเอ้าเอ้า
เมาเหล้าแล้วกระเดางับงับ
เมาเหล่าแล้วก็เดาเก็บเก็บเอ้า
เอาผู้ใส่แล้วกระเดางับงับ นั่งปลาละคือแหล่ปื้อปื้อได้แค่ถึงเสียงซื่อๆเขาว่าละฮือ
โอเคครับตอนนี้ก็นะ หลังจากที่เมียผมไปเซอร์ไพรส์ไปออกรถเวสป้ามานะครับผมนะนี่ตอนนี้ก็มาจอดอยู่บ้านเรียบร้อยครับผมนะ เป็นเวสป้าสีขี้เพี้ยนะครับผมนะนี่เป็นไง สีเขียวอีอ่ะเออ ขี้เพี้ยนะครับผมนะภาษาอีสานก็ขี้เพี้ยก็จะเป็นแบบอ่าขี้วัวนะขี้วัวเอาไปทำเจียว ซอยจุนะซอยจุนะเออใครเคยกินซอยจุ ขี้เพี้ยก็จะเป็นสีเขียวนะเป็นขี้วัวนะครับผมนะเป็นสีขี้วัวนะครับผมนะเออพูดง่ายๆนะ นี่ ก็จัดมาแล้วสายเวสป้าครับผมนะรอติดตามได้ครับผมนะให้ดูกันยาวๆครับผมนะช่องพาเมียเที่ยวครับผม อัปเดตรุ่นรถป๊อปก็ จะอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมนะฮะคันเหลืองก็ออกออกไปขี่ได้ผล ตอบรับจากเพื่อนๆดีมากครับผมนะเดี๋ยวเอาไปขี่ใหม่ครับผม <coughs> ไม่มีตังเติมน้ำมันไอ้เหี้ยแพงชิบหายนะตอนนี้ก็ นี่มาเดิมๆอาจจะแต่งภายนอกก่อนนะครับผมนะฮะภายนอกก่อนนะเพราะว่าประกันเครื่องมันมีประกันเครื่องนะครับผมนะ คือเครื่องก็ยังไม่อยากแตะเยอะนะอาจจะทำแต่งภายนอกสวยงามไปก่อนนะครับผมนะเออมาใครอยากดูสายเวสป้านะครับผมนะติดตามได้ครับผมนะบิ๊กไบค์ก็มี มินิไบค์ก็มีครับผมนะมีทุกรุ่นเออมีทุกคลาสครับผมนะสุดยอดสุดจัดอ่ะเออไม่อยากจะ act เท่าไหร่ครับผมนะเออนะฮะ นี่ห้าสิบซีซีร้อยห้าสิบ เก้าร้อยซีซีก็มีอ่าอยากดูรุ่นไหนครับผมนะบอกได้นะครับผมนะ ฮะตอนนี้ก็ จะแดกแกบแล้วนะครับผมนะเออช่วยดูกันเยอะๆนะครับผมนะ พอจะจะได้มีสปอนเซอร์เข้าสักหน่อยนะครับผมเดี๋ยวจัดอยากดูรุ่นไหนเดี๋ยวจัดให้นะเออก็ขอบคุณเมียอีกครั้งนะครับผมนะที่จัดเวสป้ามาให้นะครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะจัดให้เมียสัก สามดอกนะครับผมนะเออเป็นดอกกุหลาบนะครับผมนะเป็นดอกกุหลาบนะจัดให้สามดอกนะครับผมว้าสุดยอดว่ะยังสวยอะสียังสวยอะอืมสุดยอดนะครับผมนะ ก็ คุยกันไว้คร่าวๆครับผมนะว่าอยากได้ สีนี้ประมาณนี้ครับผมนะ แต่เมียไม่บอกว่าจะออกตอนไหนนะครับผมนะเออ บอกว่าเดี๋ยวถ้า มีตังออกให้นะครับผมนะแต่ไม่รู้ออกตอนไหนครับผม เนี่ยก็มาเซอร์ไพรส์ครับผมนะสุดยอด เป็นไงเมียผมสุดยอดครับผมเออก็จัดมาแล้วอ่ะป้ายแดงอ่ะเอี่ยมๆนะโอเคก็ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ติดตามนะครับผมนะติดตามพาเมียเที่ยวเรื่อยๆครับผมนะก็ประมาณ สองสาม ปี นะที่ทำช่องนะคนก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกครับผมเราก็ทำเพื่อความชอบนะครับผมนะทำไปเรื่อยๆอาจจะมีทริป เวสป้าเร็วนี้นะก็เป็นได้ครับผมติดตามได้ครับผมนะเดี๋ยวทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะมันแน่นอนสำหรับสายมอเตอร์ไซค์นะครับผม biker ทั้งหลายโอเคเจอกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมติดตาม อี พี ต่อไปครับผมนะจะเจอกันได้ไป